เมื่อคืนเราพักที่ Hotel Aspen Flagstaff นะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปที่ Sedona นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดของรัฐแอริโซนา ซึ่งระยะทางประมาณสัก 45 นาทีนะครับ ถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ระหว่างทางก็จะมีวิวภูเขาป่าสน และหินสีแดงอันโดดเด่นของ Sedona เส้นทางเส้นนี้ก็คือ Highway 89A South นะครับ ระหว่างทางก็จะมีจุดท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็น Slide Rock State Park นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับเล่นน้ำในฤดูร้อนนะครับ และก่อนจะถึง Sedona ประมาณ 2.2 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีสะพานที่สวยงามแห่งหนึ่ง ชื่อสะพาน Mid Grey Bridge นะครับ ซึ่งเป็นสะพานโค้งสีขาว ทอดข้ามวินสันแคนยอนนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม วิวนี้จะสามารถเห็นโอ๊คครีกแคนยอนได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่จะเปลี่ยนสีสวยงามมาก Sedona ก็เป็นเมืองเล็กในรัฐแอริโซนานะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกในด้านภูเขาหินสีแดง ธรรมชาติอันสวยงาม ศิลปะและพลังจิตวิญญาณ เป็นจุดมุ่งหมายยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเดินป่าและผู้แสวงหาความสงบทางจิตใจ ก็มักจะมาที่ Sedona นะครับ มีหลายคนใฝ่ฝันที่อยากจะมาท่องเที่ยว มีหลายคนใฝ่ฝันที่อยากมาอยู่ที่ Sedona Sedona มีความสงบสวยงามมากครับ น่าเดินเล่น เพราะว่ามีกิจกรรมต่างๆ ทั้งผ่อนคลาย และเต็มไปด้วยสีสันของศิลปะวัฒนธรรม และก็ธรรมชาติ ซึ่งตัวเมืองก็ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ สามารถเดินได้ง่าย มีย่านช้อปปิ้งมากมาย และร้านคาเฟ่นะครับ แกลเลอรี่ ร้านอาหาร แล้วก็โดยเฉพาะเราจะมองเห็นวิวภูเขาหินสีแดงโอบรอบทุกทิศนะครับ ซึ่งในตัวเมืองหลักนั้นก็จะมีย่านสำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึก งานฝีมือ ร้านคริสตัลนะ เสื้อผ้าและตกแต่งบ้าน มีคาเฟ่น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มีร้านไอศครีม ให้แวะพักเหนื่อยนะครับสำหรับวิวหินนี่ก็มีให้ชมตลอดแนวถนนเลยนะครับ แล้วก็ที่จอดรถก็มีนะ มีทั้งที่เสียตังค์แล้วก็จอดฟรีนะครับ เราก็มาเดินที่เยาวภัยวิสตาเทลนะครับ ซึ่งเป็น trail ที่สั้นๆ มีวิวสวยงาม เหมาะสำหรับคนที่อยากชมวิวหินสีแดง ซึ่งไม่ต้องปีนเขาอย่างหนักนะครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย trail นี้ก็เป็น trail ง่ายๆนะฮะ มีระยะทางแค่ 1.2 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางชิวๆประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีวิว 360 องศาของภูเขาหินสีแดงนะครับ เราสามารถมองเห็น Bell Rock นะครับ หรือว่าจะเป็น Courthouse Butte นะหรือว่าเป็น Cathedral Rock แล้วก็ Twin Butte นะครับ ซึ่งมีความสวยงาม จุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้อีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือ Chapel of the Holy Cross นะฮะซึ่งเป็น must-see ที่ไม่ควรจะพลาดนะครับ เพราะว่ามีโบสถ์เล็กๆ ตั้งอยู่บนหินผาสีแดงอันโดดเด่นนะครับ งดงามด้วยสถาปัตยกรรม แล้วก็มีบรรยากาศรอบข้างจัดว่าสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม วันนี้เราพักที่ Sedona Pines Resort นะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ทสไตล์ cottage นะครับ อยู่ทางด้านตะวันตกของเมือง Sedona นะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 15 นาทีนะครับ ซึ่งรีสอร์ทแห่งนี้เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ เพราะมีความเป็นธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางภูเขาสีแดงนะครับ ภายในมีห้องครัวครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟเตาอบ เครื่องล้างจานตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ทำอาหารกันกินเองนะฮะ หลังจากซื้อวัตถุดิบจากในเมืองนะครับ เราก็จะมารังสรรค์เมนู ซึ่งเมนูนี้ก็ได้แก่พวกหนึ่งลาบนะครับ อันที่สองก็จะเป็นต้มจืดสาหร่าย หมูสับนะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นเมนูง่ายๆนั่นก็คือครัวซองกับไข่ดาว รุ่งขึ้นนะครับ เราเดินทางออกจาก Sedona นะครับกลับทางเดิมนะโดยเส้นไฮเวย์ 89A นะครับแล้วก็ไปยังเมืองแฟลกสตาฟนะครับ แล้วก็จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือ Las Vegas นะครับ ซึ่งระหว่างทางเราก็มีโปรแกรมที่ว่า 2 จุดหลักๆนั่นก็คือ Route 66 ซึ่งเป็นเส้นทางคลาสสิกของอเมริกันในสมัยก่อนนะครับ และก็แวะเขื่อนฮูเวอร์นะครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเขื่อนปูนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครั้งหนึ่ง ขับรถเลยแฟลกสตาฟมาเล็กน้อยนะครับ ปรากฏว่ามีหิมะตกอย่างหนักนะครับ ซึ่งพวกเราอยู่เมืองร้อนไม่ค่อยจะได้เห็นนะครับ ก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ เพราะว่าตลอดเวลาที่เที่ยวมา 10 กว่าวันนี้ยังมีฝนตกสักเม็ดเลยนะครับ แต่ว่าพอวันสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่ามีหิมะตกนะ ซึ่งทำให้พวกเรากรี๊ดมากนะครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับ ที่จะแวะข้างทางเพื่อเล่นกับหิมะ เราก็แวะที่ Route 66 หรือถนนหลวงหมายเลข 66 นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของอเมริกา ได้รับสมญานามว่า The Mother Road หรือว่า Main Street of America นะครับ ซึ่งเส้นทางนี้ มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ชิคาโกอิลลินอยส์นะครับ แล้วก็จะวิ่งผ่าน 8 รัฐ ไม่ว่าจะเป็นอิลลินอยส์นะครับ มิสซูรี แคนซัส โอคลาโฮมา เท็กซัส นิวเม็กซิโก อาริโซนา และก็แคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งเส้นทางจะไปสิ้นสุดที่ซานตาโมนิกา แคลิฟอร์เนียนะครับ มีระยะทางทั้งสิ้น 3,940 กิโลเมตรนะครับ จุดนี้ที่เราเที่ยวก็คือจุดที่เมืองสลิกแมนนะครับ ซึ่งเป็นจุดกำเนิดกระแสรัก Route 66 นะครับ เป็นร้านขายของเก่า สุดแนวย้อนยุคมากมายนะครับ มีสินค้าแนวย้อนยุคจำหน่ายมากมาย แล้วก็เป็นจุดแวะของ ทัวร์ต่างๆ มักจะมาแวะที่ร้านนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ Route 66 นะได้ถูกยกเลิกนะในระบบทางหลวงตั้งแต่ปี 1985 นะครับ ปัจจุบันกลายเป็น Historic Route 66 นะครับ ซึ่งเป็นถนนท้องถิ่นที่มีป้ายบอกทางตลอดนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยวนะที่ชอบแนวย้อนยุคนะครับ ขับรถแบบรถทริปหรือว่าถ่ายภาพ หรือว่าศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ ก่อนจะถึง Las Vegas นะเราก็แวะที่เขื่อนฮูเวอร์นะครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเขื่อนปูนที่ใหญ่ที่สุดในโลกในอดีตนะครับ ก่อนถึงตัวเขื่อนนะครับ เราก็แวะที่ Lake Mead Overlook นะครับ หรือที่เรียกว่า Hemingway Park นะครับ ซึ่งอยู่ที่เมือง Boulder City นะครับ ซึ่งห่างจากตัวเขื่อนประมาณ 10 นาที ซึ่งจุดนี้นะก็จะเห็นวิวของทะเลสาบมีดแบบกว้างนะครับ สวยงามมากนะ เหมาะสำหรับเที่ยวทั้งเช้าและเย็นนะครับ ที่นี่ลมแรงมากนะครับ จะสังเกตว่าพวกเราจับหมวกกัน อย่างแน่นเลยนะครับ เพราะลมแรงมากจริงๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hoover Dam นี่ก็เป็นจุด Security Checkpoint ก่อนที่จะเข้าเขื่อน
เราเลือกที่จะมาชมวิวเขื่อน Hoover Dam นะครับ ที่ Hoover Dam Bypass Bridge นะครับหรือมีชื่อเต็มว่าสะพานไมโอคาลาแฮน แพททิลตัน Memorial Bridge นะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่มีมุมมองที่น่าตื่นตาตื่นใจ สามารถเห็นสันเขื่อนและก็วิวแม่น้ำโคโลราโดได้อย่างงดงามนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถขับรถไปที่สันเขื่อนนะครับ ไปยังจุดชมวิวนะฮะที่มีความสวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับ หรืออยากเจาะลึกนะครับไปที่ Visitor Center นะครับ แล้วก็เสียตังค์อีกประมาณสัก 15 ดอลลาร์นะ สามารถลงไปชม ใต้เขื่อนดูกระบวนการผลิตได้เลยนะครับ หรือยังไม่จุใจในทัวร์แบบ 30 ดอลลาร์นะ สามารถลงลิฟต์นะครับ ไปชมอุโมงค์แล้วก็ท่อน้ำได้แบบเจาะลึกได้เลยนะครับ ก่อนถึง Las Vegas นะ เราก็ไปเที่ยวที่ Seven Magic Mountain ซึ่งเป็นงานศิลปะกลางแจ้งที่โดดเด่นในทะเลทรายโมวีนะครับ ไม่ไกลจาก Las Vegas มากนักนะครับ ซึ่งสร้างโดยศิลปินชาวสวิสที่มีชื่อว่าฮูโก รอนดิโดเน่นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของเสาหินปูนท้องถิ่น 7 ต้นนะครับ ซึ่งทาสีสดใส แล้วก็เรียงซ้อนกันสูงประมาณ 30 ฟุตนะครับ อยู่ห่างจาก Las Vegas ประมาณสัก 10 ไมล์ทางด้านใต้เท่านั้นเอง ก่อนจะขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยในเวลา 3 ทุ่มนะครับ เราก็มาขับรถเที่ยวที่ Las Vegas นะครับ ตรงจุดบริเวณที่เรียกว่าเดอะสตริปนะครับ ซึ่งเป็นถนนลาสเวกัสบูเลอวาร์ดนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมคาสิโนโรงแรม แล้วก็แสงสีที่สวยงามนะครับ ซึ่งจะมีโรงแรมดังๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกเบลาจิโอนะครับซีซ่าพาเลซเวเนเตียน MGM Grand รวมทั้งปารีสนะครับ ซึ่งก็จะมี จุดเด่นๆให้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุเบลาจิโอนะฮะหรือว่าหอไอเฟลจำลองนะครับ หรือว่าชิงช้าสวรรค์ไฮโรเลอร์ นะครับ ในช่วงค่ำนี้ก็จะมีแสงสีสันที่จะสวยงามนะ แต่เราอยู่ไม่ถึงนะ เพราะต้องขึ้นเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งอีกย่านหนึ่งที่น่าไปเที่ยวนั่นก็คือย่านดาวน์ทาวน์ลาสเวกัส ซึ่งย่านนี้ก็จะมีคาสิโนเก่าแก่ดั้งเดิมของลาสเวกัสนะฮะ มีการโชว์ไฟ LED ตามหลังคาถนนนะครับ แล้วก็เป็นถนนที่ขับได้ง่ายนะครับ และจุดหนึ่งก็คือ Art District นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีย่านศิลปะ มี street art มีร้านกาแฟ มีร้านวินเทจต่างๆนะครับ เราขึ้นเครื่อง Korean Air กลับเมืองไทย โดยแวะเปลี่ยนเครื่องที่กรุงโซลนะครับ ที่สนามบินอินชอนนะเราก็ได้ไปนั่งที่ Matina lounge นะครับ ซึ่งเป็นเราระดับพรีเมียมนะครับ ซึ่งอยู่ภายในสนามบินนะครับ บัตรที่ใช้ได้ก็มีหลายบัตรมันจะเป็น Priority Pass นะครับ หรือว่าเป็น Dragon Pass Plaza Platinum เหลาหรือว่าเป็น บัตรเครดิตบางประเภท เช่น American Express Platinum นะครับ ซึ่ง ที่นี่ก็จะบริการตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ภายในเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติรวมทั้งอาหารเกาหลีแท้ๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลาย ทั้งแอลกอฮอล์ไม่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ มีกาแฟสดบริการอย่างไม่อั้นนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ความเร็วสูงฟรีนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มุมนั่งก็ดูน่ารักผ่อนคลายนะครับ แล้วก็มีบริการห้องอาบน้ำด้วยนะครับ